ขนมอันนี้นะคะ มีความคล้ายคลึงกับขนม รสมะเขือเทศของบ้านเรานะคะ
แล้วก็เป็น
เอาแล้วแต่ครับลงมาเถอะ
ลูกหัวใจ
จะพร้อมโยนหรือยัง
ไก่
ไข่ตด
นั่นน่ะ
อร่อยไหม ต้องกินแยกชิ้นเด็กบ้านนี้กินแยกชิ้น
Look at
อร่อยมาก สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phakdi Manee family นะคะ มาช่วงนี้เป็นชีวิตที่เบื่อมากค่ะ เพราะว่าไปไหนไม่ได้เลยนะคะ เตรียมคาดกันแล้วคือเตรียมลูกใส่จักรยานเรียบร้อย เพราะว่าเห็นที่รองว่ามันน่าจะเข็นได้ พอเตรียมลูกนั่งปุ๊บคือ เขาเอาที่รองออก เข็นจักรยานไปไหนไม่ได้เลย ข้างหน้าก็ไม่ได้ข้างหลังก็ไม่ได้ วันนี้ก็คงต้องออกแบบเดินเอาไปไหนไกลไม่ได้เลยนะคะ แม่ต้องทำอะไร ให้มันแตกเหรอ
จับดู
อยากดูอ่ะ
อะไร ไหม
มันไม่แตกอ่ะ
ไม่ต้องเอาสองข้าง
สองข้างไม่ได้ มันไม่แตกเอา มันจะแตกเหรอ
ใช่
<laughs> ไม่เห็นมันแตกเลย
ไม่ต้องจับดีๆนะ
ไม่ต้องจับดีๆแม่จับดีๆนะ ไม่แตกลูกดูน้องก็จะทำอ่ะ
Die kleine dat die denk ik niet. Ik ga die deze doen. Nou, meer naar hier. Eddie. Oké. Eddie. Eddie. Eddie? Zo, vast. Zo, alright. Miana! Oh nee.
โอเคยืนลูกยืน หายยัง โอเคยัง ไปเล่นไป
Kom meer naar
<laughs> ไม่ทำน้องลูก เย่ช่วงนี้ใกล้จะเปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ ก็จะเริ่มเห็นดอกไม้กันบ้างแล้ว และเด็กๆก็ถ้าเด็กประถมขึ้นไปนะคะ เด็กอนุบาลขึ้นไปนะคะ ก็จะมีปิดหยุดเปลี่ยนฤดู2สัปดาห์ แต่ว่าจะเล่นแค่เตรียมอนุบาลก็ปิดแค่สัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวนะคะ แล้วก็สัปดาห์ต่อไปก็เตรียมตัวที่ไปโรงเรียนอนุบาลแล้วค่ะ โรงเรียนที่นี่นะคะจะมีปิด เทอมใหญ่ก็คือช่วงฤดูร้อนของที่นี่นะคะแล้วก็จะมีปิดทุก2 สัปดาห์เวลาเราจะเปลี่ยนช่วงฤดูใหม่นะคะ ครับ อะไรลูก เอาดอกไม้ให้แม่ขอบคุณครับไม่ต้องเด็ดมันเยอะนะลูกให้มันเขาโตบ้าง อร่อยไหม ไม่ต้องตอบก็รู้เลยเนาะ
อร่อย
เอาอีกวะ
อ๋อ
เดี๋ยวทำท่า อร่อยไหม อร่อยเปล่า คนนี้ก็ไม่ตอบจะกินไม่หยุด ขนมอันนี้นะคะมีความคล้ายคลึงกับขนม รสมะเขือเทศของบ้านเรานะคะกินแทนกันได้เลยถ้าเกิดว่าอยากกินนะคะ พาเด็กๆมาสนามเด็กเล่นที่ใหม่นะคะ หาที่ใหม่เล่นแต่กลัวเขาเบื่อ เก่งค่ะลงเองได้แล้วปกติเมื่อก่อนจะให้แม่จับมือนะคะ
Nee, no. Nana, Abba,
ลงเลย แล้วแต่หนูอ่ะ <laughs> เอาแล้วแต่ครับลงมาเถอะ อู้มองไม่เห็นมันไวมากเลย
ใช่
โวยวายกันทั้งวันเลยสองคนพี่น้องดีกันรักกันตีกันทั้งวันเลยค่ะ เอาเร็วเร็วเร็วลุกไปเร็วเดินหน้ามาแล้ว เป็นไร เอาลูกมาเร็วลูกมาเร็ว เรียกจะได้มาสิ <laughs> ระวังหัวน้อง กว่าจะถึงบ้านนะคะทุกคน ใช้เวลานานนาน ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปบ้านเร็วรถมาเร็วเร็วเร็วจะได้วิ่งเร็ว ไปเร็ว โอ้โหยังมาเล่นต่อหน้าบ้านได้อีกนะ จรวดรูปอะไรครับ
รูปหัวใจ
จะพร้อมโยนหรือยัง เดี๋ยวก่อน ทำคนทหาร พลทหารยิ้มสิ พลทหารฟันดำ <laughs> ฟันดำกินขนม โอ้ มองไม่เห็นเลย เออหายไปไหนแล้ว เออเอออ่ะยิ้มค่ะยิ้ม ยิ้มยิ้ม ไม่มีอะไรอ่ะยิ้มก่อนสิว่าฟันดำไหมยิ้มอ่ะจ้า จะดูแม่ขา ขอดู หน่อยค่ะ บอกทุกคนสิกินอะไร
ไอ
ไม่ใช่ไอซ์ช็อกโกแลตอร่อยไหมคะ
อร่อย
แบ่งให้ทุกคนด้วยไหม โอ้โห รีบสะบัดตัวหนีเลยนะโอ้โหไม่แบ่งหรอ
ไม่เอา
ไม่เอา เดี๋ยวนี้ขี้เหนียวนะ
ไม่เอา
ไม่เอาครับ เดี๋ยวมาเลย จะเจาะหน้าน้องอีกแล้ว
ทุกคนแล้วก็แม่ดูด้วย
โอเคโอ้ถ่ายจับไม่ทันเลยย้อนไปย้อนมาเลย
แม่
ครับ
มันพุ่งเลย
อย่าชนกำแพงแล้วก็ย้อนกลับมา
อย่าอย่า
อย่า มันชนเยอะไงนี่ทำอะไรอะทำอะไรอะใครตด อุ้ย
Jij moet heel snel, oké?
ครับ
Zit je ook in de saus?
Nee. Nee. Nee.
Heb je nou een keer geproefd dan?
แม่จะเอาอะไรนะ
Nee.
Pindasaus
Maar je vindt pindakaas wel lekker.
Ja.
โหดีใจขนาดนี้เลย ฮะซอสถั่วย่าเดี๋ยวป้าเอาให้
Wel heet, hè, saus?
ร้อนนะลูกนะระวังเป่าสิเป่า โอ้โห ครั้งเดียวมันจะเย็นเลยเหรอ ก็เป่าหลายๆครั้งสิ ไม่มี เดี๋ยวแม่ช่วยเป่านะ ซอสถั่วนะคะ มีเนื้อน่ากินกับปะปะแค่สองคน จะออกหวาน
Zijn je
Ik zijn niet van jou.
Nee.
นะครับ
ครับลูก
ตอบแล้วก็มันร้อน
มันร้อนอยู่ก็รอครับก็ได้ แม่ว่ามันน่าจะอุ่นแล้วนะลูก แม่จับแล้วมันก็อุ่นๆแล้วนะ แต่ถ้าหนูว่ามันร้อนหนูก็รอแป๊บนึง อร่อยไหม ต้องกินแยกชิ้น เด็กบ้านนี้กินแยกชิ้น
Eet smakelijk.
Eet smakelijk.
Ga je hamburger zonder brood?
<laughs> อร่อยใช่ไหม แม่มีอีกชิ้นหนึ่งนะ มิลาน่าอร่อยไหม
Maar doe niet met lekker.
อือหือ Zo, papa.
Zo.
Wat de hel?
อร่อยไหม
Lekker. Jij ook.
Weet nog niet, maar zeker wel lekker. จ้า อร่อยไหมคะ ตอนถามไม่ตอบ พอตอนไม่คุยด้วยแล้ว โอ้โห อยากจะคุย อร่อยไหมคะ
แม่
ครับ
อร่อย
อร่อย อ่ะ แล้วหนูอร่อยไหมล่ะ ก็ไม่ตอบสักทีนะ โอเค อร่อยค่ะ
Gehakt is lekker.
อะไรนะ
Gehakt is lekker.
แฮมเบอร์เกอร์ <laughs> มันก็เหมือน gehaktbal ใช่ไหม
Papa?
Ja.
Pizza?
Lekker hamburger. Kijk dan.
อร่อย อร่อยมาก เปื้อนหมดเลยอ่ะ อร่อยค่ะ
Ja. Goed gemaakt, chef.
ไม่ลองเหรอ
50 cent.
Oh my god.
โอ้โหไม่ค่อยอยากจะได้ตังค์สักเท่าไหร่นะ
Baba.
Ja, dat is te weinig.
Baba ไก่ Baba ไก่
อาชิมสิ เมื่อก่อนหนูก็กิน
Dat is goed.
Oeh, jumbo. แม่นานาชิม
เจเดนกำลังชิมอยู่ลูก
แม่นานาแม่นานาชิมเอา
เจเดนไม่ได้มิลาน่าไม่ได้ชิมลูกมิลาน่ากินแล้วลูก
แม่เจเดชิมเอาฮะ
ฮับอย่าบอกให้เจเดนฮับไปเลย
ได้
<laughs> มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง
ไปดู
<laughs> อร่อย
ไปดู
จ้าเห็นแล้ว
Een keer zo genoeg.
โอ้โหอันนี้เขาไหนบอกว่าอร่อยไม่เอาแล้วเหรอ <laughs> อร่อยแต่ไม่เอาแล้ว จะเอาตังค์อย่างเดียวใช่ไหม คนดัตช์เขาชอบกินอย่างนี้นะคะ ซอสถั่วกับมายองเนส แล้วเขาก็จะเรียกชื่อนี้ว่าสงคราม Oorlog โต Oorlogssaus
Ja.
สงคราม ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเราแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไรนะ ดึงเกงขึ้น ดึงเกงขึ้นสิ เจเดนดึงเกงขึ้น โอ้โห จ้า